กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมให้มีการนำข้อมูลสารสนเทศของชุมชน ทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือข้อมูลจปฐ ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือข้อมูลกจชสองค และข้อมูลอื่นๆ มาใช้ประโยชน์ เป็นปัจจัยนำเข้าสู่กระบวนการพัฒนา เพื่อมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ประชาชนสามารถบริหารจัดการตนเอง แก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการเข้าถึงสารสนเทศของตนเองอย่างทั่วถึง และสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน ตำบลพรุเตียว เป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาพนมมาทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ กิโลเมตร มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร คิดเป็น เก้าหมื่น ไร่ มีหมู่บ้านในเขตการปกครอง สิบ หมู่บ้าน รวมจำนวนประชากรทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อย คน คิดเป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน วิถีชีวิตส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประมง และค้าขาย ตำบลพรุเตียว เป็นตำบลที่มีศักยภาพ มีความพร้อมทางด้านพื้นที่ คน กลุ่ม องค์กร มีหน่วยงานราชการและภาคเอกชนเข้ามาส่งเสริมการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ การจัดสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินการโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาพนม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพรุเตียว สถานที่ทำการศูนย์บริการสารสนเทศ ณ ที่ทำการกำนันตำบลพรุเตียว โดยใช้กลไกการขับเคลื่อน ผ่านคณะทำงาน สนับสนุนการดำเนินงานตำบลต้นแบบการจัดการสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบล ตำบลพรุเตียว มีการนำข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆ นำมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนการพัฒนา โดยมีการดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนี้ จัดเวทีสร้างความรู้ความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการถ่ายทอดการใช้งานโปรแกรม Community Information Radar Analysis หรือ ซี ไอ เอ โปรแกรม การจัดทำระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ เอส ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรุเตียว กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยภาคีการพัฒนา และผู้แทนอื่นๆในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญของหมู่บ้าน ชุมชน โดยการนำ ซี ไอ เอ โปรแกรม เป็นเครื่องมือหนึ่งในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำสารสนเทศตำบล ตามเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพชีวิต ห้า ด้าน ได้แก่ สารสนเทศเพื่อการพัฒนาอาชีพ สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนชุมชน สารสนเทศเพื่อการจัดการความเสี่ยงชุมชน และสารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการวาดขอบเขตแผนที่ตำบล หมู่บ้าน พร้อมทั้งปักหมุดกิจกรรม การพัฒนาชุมชน สถานที่สำคัญสำคัญภายในหมู่บ้าน หรือตำบล โดยใช้สัญลักษณ์แสดงกิจกรรมต่างๆ ลงในแผนที่ Google Maps และมีการเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์ ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook และแอปพลิเคชัน ไลน์ นำข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆ ของแต่ละหมู่บ้าน นำมาวิเคราะห์ด้วย ซี ไอ เอ โปรแกรม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้าน บ่งชี้ปัญหาและประเด็นของการพัฒนาสารสนเทศชุมชน ที่ตรงกับปัญหาของชุมชน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ห้า ด้าน โดยนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหมู่บ้าน มาเปรียบเทียบระดับคุณภาพชีวิตของตำบล และคำนวณค่าร้อยละเชิงพื้นที่ของตำบล พบว่าสารสนเทศตำบลพรุเตียว มีปัญหาอันดับที่หนึ่งคือ การจัดการความเสี่ยงชุมชน จำนวน หก หมู่บ้าน อันดับที่สองคือ การพัฒนาด้านอาชีพจำนวน สาม หมู่บ้าน อันดับที่สามคือ การจัดการทุนชุมชน จำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน เมื่อได้ผลการวิเคราะห์ปัญหาของแต่ละหมู่บ้านด้วย ซี ไอ เอ โปรแกรมแล้ว ได้นำผลการวิเคราะห์ มาจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ด้วยการใช้สัญลักษณ์แสดงสภาพปัญหา และเผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ตำบลพรุเตียวมีการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานตำบลต้นแบบการจัดการสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ร่วมกับคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ ผู้แทนแต่ละหมู่บ้าน เข้าร่วมการบูรณาการแผนพัฒนาระดับตำบล ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของแต่ละหมู่บ้านและตำบล จนเกิดเป็นโครงการเชิงบูรณาการและการแสวงหางบประมาณ ห้า ด้าน โดยเรียงลำดับปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนที่ผ่านเวทีประชาคมในระดับตำบลดังนี้ ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาพนม ดำเนินโครงการพัฒนายกระดับหมู่บ้าน อาร์ ที พี Cyber Village เพื่อให้ชุมชนหมู่บ้านได้ใช้เทคโนโลยีรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน สร้างพลังสังคมและพลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด มีแผนเตรียมการสำหรับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเหตุฉุกเฉิน เช่นการเฝ้าระวังการเกิดไฟป่าในช่วงฤดูร้อน การเฝ้าระวังการเกิดลมพายุและน้ำป่าไหลหลาก โดยผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ และองค์การบริหารส่วนตำบลพรุเตียว และร่วมกับกลุ่มงานความมั่นคงที่ทำการปกครองอำเภอเขาพนม ผลัดเปลี่ยนเวรยามรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อลดและป้องกันปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบางเหรียง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม ให้มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานเป็นปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างให้สุขภาพของราษฎรตำบลพรุเตียว แข็งแรง ป้องกันตนเองจากความเสี่ยงด้านสาธารณสุขได้ ด้านการพัฒนาอาชีพ เสริมสร้างโอกาส สร้างรายได้ โดยการอบรมอาชีพ โดยหน่วยการศึกษานอกโรงเรียน ตำบลพรุเตียว กิจกรรมแก้ปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ การปลูกข้าวไร่พันธุ์พื้นเมือง ข้าวหอมหัวบอน ตามความเหมาะสมของสภาพภูมิศาสตร์ ผลผลิตข้าวมีลักษณะโดดเด่น มากคุณค่า เมล็ดข้าวมีสีแดงอำพัน ส่งเสริมอาชีพประมงทางเลือก สนับสนุนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ด้านการฟื้นฟู บริหารจัดการทรัพยากรประมงโดยมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาการผลิต และราคามูลค่าเพิ่มของสินค้าประมง โดยกรมประมงได้สนับสนุนพันธุ์ปลา อาหารสำเร็จรูป และกระชังปลาสำเร็จรูปให้แก่เกษตรกร ด้านการจัดการทุนชุมชน ใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือบริหารระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง เช่น กองทุนหมู่บ้านบ้านบางเหรียง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางเหรียง กลุ่มวิสาหกิจลานเทปาล์มน้ำมัน ตำบลพรุเตียว กลุ่มผู้ใช้น้ำที่สอง หมู่ที่สาม ด้านการบริหารจัดการชุมชน ด้านการปกครอง โดยนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย นโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนทราบ โดยการจัดประชุมทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง พร้อมจัดระบบการจัดการธุรการ การรับจ่าย การเก็บรักษาทรัพย์สิน รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน ด้านสาธารณูปโภค ประสานและบูรณาการเชื่อมโยงแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล กับองค์การบริหารส่วนตำบลพรุเตียว ที่ทำการปกครองอำเภอเขาพนม และส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด้านสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ได้ถูกสุขลักษณะ มีการคัดแยกขยะและของเสียภายในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ โดยสนับสนุนถังขยะแยกประเภทจากองค์การบริหารส่วนตำบลพรุเตียว ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน แสวงหางบประมาณ โดยการเขียนโครงการขอรับงบประมาณจากโครงการบ้านกาชาดสงเคราะห์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสมทบทุนเพื่อก่อสร้างที่อยู่อาศัยแทนบ้านหลังเก่าที่ทรุดโทรม แก่ครัวเรือน นางสาวเพชร ตันเลียง หมู่ที่สี่ ตำบลพรุเตียว โครงการบ้านพอเพียง ตำบลพรุเตียว มีคณะทำงานผ่านหน่วยอพช ในการสนับสนุนซ่อมแซมบ้าน ครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ผ่านงบประมาณบ้านพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ หลังคาเรือน ปฏิบัติการกระบี่สเตดดี้ เยียวยาเบื้องต้น มอบถุงยังชีพแก่ครัวเรือนเปราะบาง ตำบลพรุเตียว มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ รูปแบบออฟไลน์ ได้แก่ การติดประกาศ ณ ที่ทำการกำนัน รูปแบบออนไลน์ ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก